ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียน Watleab โรงเรียนขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยความสุขขนาดใหญ่ อบอุ่น น่าอยู่ และปลอดภัย โรงเรียน Watleab ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสุมารี บริสุทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Watleab เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีบุคลากรดังนี้ คุณครูศิวาพร สงขจิน คุณครูปฐมวัย คุณครูประภาวี จันแดง คุณครูปฐมวัย คุณครูวรรณภา ชัยลักษณ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูภัควัฒน์ ดำดัด คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูขวัญใจ ภูลสวัสดิ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูณัฐวดี อารมณ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูคอดีเยาะ ยาฮุ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูพจนา จิรการ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การดำเนินงานโรงเรียนสีขาวของโรงเรียน Watleab ได้ดำเนินการตาม 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียน Watleab จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว คณะกรรมการดำเนินงานแบ่งเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน ฝ่ายการงานมีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ในห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โรงเรียน Watleab ยังได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติด กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมจิตสาธารณะ มีแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียน สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ในห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และป้ายนิเทศ 2. มาตรการการค้นหา โรงเรียน Watleab ทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการประเมินตนเอง หรือ HDQ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตาม 5 ขั้นตอน ได้แก่ 1. รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. คัดกรองนักเรียน 3. ส่งเสริมนักเรียน 4. ป้องกันหรือแก้ไข และ 5. การส่งต่อ และโรงเรียน Watleab ยังมีการสำรวจการใช้สารเสพติดของนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และดำเนินการคัดกรองการใช้สารเสพติดลงในระบบคัดกรองคาทาช 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัด รักษา และติดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางโรงเรียนมีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล พบว่านักเรียนมีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีร้อยละ 0 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมไม่เสี่ยงเรื่องยาเสพติด โดยมีการจัดป้ายนิเทศที่ทำในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและโทษของยาเสพติด การอบรมหน้าเสาธง การให้ความรู้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนในวันประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองได้ดูแลนักเรียนร่วมกับโรงเรียน และดำเนินโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การรวมกลุ่มของนักเรียนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักสวนครัว การทำอาหาร การทำน้ำสมุนไพร ทำให้นักเรียนมีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังช่วยการสอดส่องดูแลความประพฤติของนักเรียนได้มากยิ่งขึ้น 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ มีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราว ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ผ่านตู้แดงเสมารักษ์ และรับให้คำปรึกษา ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินงานเพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยเน้นการบริหารโดยมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการบันทึกทำข้อตกลง MOU กับโรงเรียนใกล้เคียง ได้แก่ โรงเรียนวัดชะแล้ โรงเรียนบ้านบางไหน อีกทั้งยังทำกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลชิงโค องค์การบริหารส่วนตำบลชิงโค สถานีตำรวจภูธรอำเภอสิงหนคร และนายอำเภอสิงหนคร ซึ่งจากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียน Watleab มีผลงานที่เป็นประจักษ์ ได้แก่ เป็นตัวแทนศูนย์เครือข่ายการศึกษาชิงโค เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 จำนวน 4 รายการ ได้รับรางวัลดังนี้ 1. เหรียญทอง การวาดการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ป.1 ถึง ป.3 เหรียญทอง การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ป.4 ถึง ป.6 เหรียญทอง การร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ป.1 ถึง ป.6 และเหรียญเงิน การประกวดภาพยนตร์สั้น ป.1 ถึง ป.6 และมีโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ได้แก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักสวนครัว และการแปรรูปมะม่วงหาวมะนาวโห่ ประมวลภาพกิจกรรม